สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ นกกี้นลิศลาเองนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ New Look นะคะ <laughs> ก็วันนี้มาพร้อมกับทรงผมแบบ Swan นิดนึงนะคะ เข้ากับหน้าอยู่ปะ ไม่ได้ทำทรงนี้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียน มหาวิทยาลัย ตอนนี้ก็ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ <laughs> แต่ไม่บอกว่าปีไหนนี่หรอ วันนี้นะคะ อย่ามัวรอช้าเสียเวลาดีกว่านะคะ จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ พอกหน้าและ พอกตัวนะคะ <laughs> ผลิตภัณฑ์ที่นกใช้พอกหน้านะคะ ก็อันนี้ใช้มานานแล้ว นานมากแล้วนะคะ เป็นปีปีแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ซีรั่มนั่นเองนะคะ ของพี่แจ็คจิวที่เขาเลี้ยงกุมารเยอะๆอ่ะ นั่นแหละ เขามีขายนะคะ หลายสาขาเลยนะคะ แต่ที่สาขาที่นกกี้ชอบไปซื้อมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นที่ใกล้บ้านเรานะคะ ก็คือที่ เรียบทางด่วนรามอินทราโอ๊ย ขนตาไม่เท่ากัน <laughs> ไม่เป็นไร ติดขนตาไม่เท่ากัน แต่ก็ยัง อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาเรามาพูดกันต่อนะคะ ซีรั่มนี้นะคะ ใช้พอกหน้านะคะ พอกทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็หนาๆพอกให้หน้าขาวๆเลยนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออก มันจะซึมเข้าหน้าอัตโนมัตินะคะ เวลานอนนะคะ ก็นอนไปเลย กลิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะเลอะเปื้อนแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามันสามารถซึมซับแล้วก็แห้งไปกับผิวหนังหน้าของเราเองเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัว แล้วพอเช้ามาตื่นมาก็ทำการล้างหน้าออกนะคะ ด้วยวิธีการนวดหน้าก่อน นวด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 ให้เป็นแบบ คือทำหน้าที่เหมือนแบบ เปรียบเสมือนดังเราล้างโฟมล้างหน้า นวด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 ให้มันเป็นฟองเป็น ออกปุ๊บแล้วค่อยล้าง แล้วตามด้วยโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนั่นเองนะคะ ถ้าอยากเห็นว่าพอกจริงหรือเปล่าเดี๋ยว ยังไง คลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูก็แล้วกันนะคะ ยังไงขอเสียงกดไลค์เยอะๆด้วยก็แล้วกัน จะมาพอกให้ดู <laughs> เพราะว่าการพอกนะคะ มันต้องแบบเปลือยหน้า <laughs> แต่เกรงว่า จะดีหรอ <laughs> เอาล่ะนะแล้วก็มีอันนี้คือพอกตัวนะคะ ก็คือมันเป็นครีม butter ซึ่ง ปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาจะใช้โลชั่นที่เป็นแบบโลชั่น ทาผิวทั่วไปธรรมดาใช่ไหมคะ อันนั้นเนี่ยเนื้อมันจะบางนุ่มละเอียดแต่อันเนี้ยทานิดเดียว มันก็เหนียว คือแบบ คือมันเรียกว่าอะไรกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวเราได้ดีกว่าโลชั่นทั่วไปนั่นค่ะ ก็ อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ซื้อที่ Boots นั่นเองนะคะกระปุกแบบนี้ ไม่แพงไม่แพง ลองไปหาดู อีกอันนึงนะคะ ซื้อได้ที่ Boots เหมือนกันเนี่ย <laughs> ก็เป็นนี่เลย ดูเอานะคะ Brazil nut นั่นเอง แห่ Brazil nut ก็เป็น butter cream เหมือนกันนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบ คล้ายๆ ถั่ว ก็มันเป็นถั่วเนาะ <laughs> ก็หอมดีนะคะ ก็สามารถ ใครที่แบบผิวแห้งๆนะคะ ก็สามารถที่จะทาก่อนนอนได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเปิดแอร์นะคะ ผิวหนังเราก็จะแห้งใช่ปะก็ใช้อันนี้แหละ พวกเนี้ย สองตัวเนี้ยอยู่เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มานำเสนอโลชั่น พอกตัวแล้วก็ครีมพอกหนังหน้าเราเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ก็ลองไปหาซื้อดูแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย